ก็ขอเรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องแขกท่านผู้มีเกียรตินะครับที่เดินทางมาถึงสวนนิพพานาราม นะครับซึ่งเป็นสวนนิพพานารามที่สร้างขึ้นใหม่ โดยการนำของท่านอาจารย์ Wisanu Krongkunpai ประธานมูลนิธิร่มบุญ พร้อมกับคุณมรกตยิบอินซอย นะครับได้ก่อตั้งนะครับสวนนิพพานารามแห่งนี้นะครับซึ่งในวันนี้นะครับก็ได้จัดพิธีนะครับจุดเทียนชัยถวายพระพร เนื่องในโอกาสนะครับวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับเจ็ดสิบสองพรรษาประจำปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับในวันนี้ณพระพุทธรัตนโกสินทร์อินทร์พิจิตรนะครับปางวันจันทร์ครับแขกท่านผู้มีเกียรตินะครับที่เคารพทุกท่านนะครับที่มาถึงบริเวณ นะครับสวนนิพพานารามแห่งนี้แล้วก็ขอเชิญนะครับมาลงทะเบียนนะครับใต้ฐานพระพุทธรัตนโกสินทร์อินทร์พิจิตรนะครับปางวันจันทร์นะครับที่ยืนตระหง่านอยู่ณขณะนี้นะครับก็เรียนเชิญทุกท่านครับ
เราชาวไทยรู้กันอยู่แล้วว่าวันนี้วันสำคัญ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันสำคัญ ของพระมหากษัตริย์เราซึ่งเป็นวัน เฉลิมพระชนมพรรษาท่าน แล้ววันนี้ก็เป็นวันดีมากๆเลยเพราะว่า เราได้สร้าง องค์พระปางวันเกิด ซึ่งท่านเกิดวันจันทร์ เป็นปาง ห้ามญาติปางวันจันทร์เป็นพระพุทธรัตนโกสินทร์อินทร์พิจิตรซึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มีความปิติ และก็ชาวบ้านที่นี่ก็ชอบที่อยากจะ ถามถึงผมอยู่ตลอดเวลาเลยว่าเมื่อไหร่จะจัดงาน ที่ จะให้ในหลวง รัชกาลปัจจุบันของเรานะครับถึงแม้ เทพเทวดาท่านจะดีใจมากปิติมากฝนลงมาเยอะมากเลย นะครับจะสังเกตว่าชาวบ้านเราก็มาร่วม
อยากให้สถานที่สวนนิพพานารามเนี่ยเป็นที่ที่ชุมชนได้ใช้ได้ทำประโยชน์และสถานที่ที่สร้างมาสวยงามอลังการ อย่างนี้เนี่ยเราก็อยากให้เขาใช้ในพิธีสำคัญสำคัญและปีนี้เป็นปี เจ็ดสิบสอง พรรษาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราก็เลยชวนกับทางคุณหมอฉิน แล้วก็ผู้ใหญ่ แล้วก็ชาวอสมเนี่ยว่ามาใช้สถานที่นี้เถิด ตอนเย็นจุดเทียนกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตกลง พอเขาตกลงเราก็เริ่มเตรียมตัวทางอาจารย์กอล์ฟก็เริ่มทำ layout ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องไฟจะเป็นยังไง เป็นเล เจ็ดสิบสอง พรรษา ทรงพระเจริญ มีคนรีบทำเลขสิบใหญ่เลย เพื่อจะได้จุดเทียน แล้วก็จะเห็นคนยืนเป็นแถวตามตัวเลขสิบที่อยู่บนวงเวียนมรรคแปดอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างก็เนรมิตขึ้นได้ทันใจ ฝนตกทุกวันเลย คอนกรีตก็ทำเสร็จนะ สวนก็น้ำท่วมบ้าง มันไม่น้ำท่วมบ้าง แต่หมายว่าภาพมันจะสวยงาม
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นาย Wisanu Krongkunpai ประธานมูลนิธิร่มบุญ และนางมรกตยิบอินซอย ผู้ก่อตั้งมูลนิธิร่มบุญ พร้อมทั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทนง นางประดับบุกบุญ นางฉินสังเมือง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทนง และเหล่าชาวอสมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ชาวตำบลทนง อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร จำนวน สองร้อยยี่สิบแปด คน ที่มาชุมนุมพร้อมกันในณที่นี้ และอยู่ในที่สถานต่างๆทั่วประเทศ มีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ เนื่องในโอกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา ครบหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ในวันนี้ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มูลนิธิร่มบุญได้จัดสร้างพระพุทธรัตนโกสินทร์อินทร์พิจิตรสูง สามสิบสาม เมตร ประดิษฐานอยู่ณเบื้องหน้าที่สวนนิพพานารามหมู่ ห้า ตำบลทนง อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตรแห่งนี้ หรือพระปางวันจันทร์ ซึ่งเป็นปางวันเกิดของในหลวง ถวายเป็นพุทธบูชา สร้างถวายเพื่อในหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครบ เจ็ดสิบสอง พรรษา
เรามาทำแล้วอ่ะเรารู้สึกมีความสุขใจ
เป็นกิจกรรมที่มันได้ทำแล้วเกิดความปลื้มปิตินะคะในในในความที่เราได้เกิดนะคะอยู่ในเบื้องยุคลบาทแล้วเราได้มีโอกาสนะคะได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีนะคะมันจะเป็นความปลื้มค่ะปิติค่ะแล้ววันนี้นี่ขนาดฝนตกพวกเราก็ยังนะเห็นอสมก็ยังมากันใส่เสื้อกันฝนมาคุมฝนมาทางก็จะลื่นหน่อยก็ยังพยายามอะไรเงี้ยมากันค่ะ
ทุกท่านหรือว่าทุกทุกคนนะคะที่มาในที่นี้ ก็รักพ่อหลวง อยากเทิดทูนพ่อหลวงให้ สูงส่งอยู่อยู่แล้วนะคะ ก็อยากให้สูงส่งยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะทุกคนรักพ่อหลวงค่ะ
สวนนิพพานารามแห่งนี้นะครับก็เป็นส่วนที่ปฏิบัติธรรมหรือว่าเป็นที่ท่องเที่ยวนะครับให้คนในชุมชนแล้วก็ยังเป็น แหล่งสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน นะครับคนงานที่มาทำงานที่นี่ก็เป็นคนในชุมชนนะครับเป็นคนหมู่ที่ห้าและหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับก็มีรายได้นะครับจากการทำงาน
ในสุภละมงคลสมัยวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานนำ ชาวตำบลทนงประชาชนทั้งหมดที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้อำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรจำนวน สองร้อยแปดสิบ คน ร่วมถวายพระพรชัยโดยพร้อมเพรียงกันดังนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทาน ถวายพระพรชัยมงคล ขอพลานุภาพ แห่งพระรัตนตรัย สรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสากล อีกทั้งพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช โปรดอภิบาลรักษา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ทรงเกษมสำราญ พระเกียรติคุณเกิดไกล แผ่ไพศาล ไปทั่วทุกสารทิศ มีพระราชประสงค์พระองค์จำนงใด จงสำเร็จดังพระราชหฤทัย สถิตเป็นมิ่งขวัญ ปกเกล้า เหล่าพระสงฆ์นิกรชาวไทย ตราบกาลนานเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ก็เป็นความภูมิใจแล้วก็ดีใจด้วยเพราะว่ามันเป็นครั้งเดียวในชีวิตเนาะ เจ็ดสิบสอง พรรษาของท่านที่เราได้ทำแล้วก็เราก็ได้ ชาวหมู่บ้านทนงที่เรามาอยู่กับเขาอะมาร่วมแรงร่วมใจกันอย่างนี้ เป็นภาพที่เป็นมงคลแล้วก็เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำอย่างนี้มาตั้งนานแล้วจุดเทียนพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากจะเป็นข้าราชการทำเนาะก็ดีใจดีใจ ก็ขอให้ท่านพระองค์ท่านทรงพระเจริญ แล้วก็ดูแลประสงค์นิกรให้ได้อย่างดีเสมอตลอดไปดังเช่นที่ท่านทำมาค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าสมความปรารถนา ทั้งชาวบ้านและ สิ่งที่มูลนิธิร่มบุญได้ตั้งจิตไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะสมัยที่ผมบวชอยู่ที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร ซึ่งตอนนั้นเป็นพระจนมาถึงวันนี้ผมลาสิกขามาแล้วและก็ได้สร้างทุกอย่างได้สมความปรารถนาหมดแล้วนะครับคือคือสร้างศาลปฏิบัติธรรม สวนนิพพานารามแห่งนี้และก็สร้างองค์พระพระพุทธรัตนโกสินทร์อินทร์พิจิตรซึ่งสูง สามสิบสาม เมตร ถวายองค์ท่าน พระองค์ท่านในวันนี้พอดีนะครับวันเกิดของท่านก็สมความปรารถนาทุกประการที่ที่เราตั้งใจไว้นะครับ